สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพิจิกก่อนอื่นเลยแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านหน้าที่การงานและก็ในด้านต่างๆรวมทั้งขอให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจจะทำนะคะทุกอย่างแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขสดชื่นตลอดไปนะคะ ชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูจากตัวตนของเขานะคะคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยนะคะโคจรอยู่ในราศีธนูนะคะโคจรอยู่ในราศีธนูและก็ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จะโคจรอยู่ในราศีพิจิกก็คือทับลักษณ์อยู่เนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็น ช่วงจังหวะชีวิตที่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการหาเงินหาทองได้อย่างดีสร้างรายได้ได้อย่างดีแต่ก็ต้องระมัดระวังการผิดพลาดการเสียหายได้นะคะเพราะว่าทั้งนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะเข้ามากลุ่มลักษณ์แล้วได้มาตรฐานเป็นประด้วยอย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะก็จะต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบให้มากหน่อย อีกทั้งดาวอังคารดาวเจ้าเรือนตนุเนี่ยนะคะหรือว่าเจ้าเรือนลัคนาอยู่ในภพกระดุมพระก็จริงมีดาวพุธเข้ามาเบียนเนี่ยนะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยนะคะ เขาจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่9มกราเพราะฉะนั้นวันที่1ถึงวันที่9ยังโอเคอยู่แต่หลังวันที่9มกราไปเนี่ยนะคะคุณต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินการทำธุรกรรมต่างๆต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะเพราะว่าพุธกับดาวอังคารนี่ก็ไม่ค่อยถูกกันรวมทั้งการใช้วาจาการใช้คำพูดสื่อสารติดต่ออะไรคุณจะต้องมีความละเอียดมีความ รอบคอบมีความเขาเรียกว่ายังไงอ่ะอย่าใช้อารมณ์นำนะคะต้องใช้เหตุผลและคุณก็จะไม่ผิดพลาดนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะก็ถือว่า อาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็คนที่จะเข้ามาเบียดเบียนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระวังสิ่งที่คุณจะต้องตระหนักก็คือเรียงลำดับนะคะความจำเป็นนะคะในการใช้จ่ายเงินให้ดีๆบริหารเงินให้ดีๆนะคะอันไหนสำคัญค่อยจ่ายอันไหนไม่สำคัญก็ ช้าไปชะลอไปได้ก็ชะลอนะคะเพราะว่าคุณก็จะมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินเยอะอยู่นะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าหน้าที่การงานของคนลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร หน้าที่การงานเนี่ยนะคะของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะไปได้สวยค่อนข้างที่จะแพร่หลายนะคะแล้วแต่งานของแต่ละคนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงานที่มีความก้าวหน้าอยู่นะคะมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงอยู่ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องงานเท่าที่ควรแต่มีในลักษณะที่มีการปรับเปลี่ยนตลอดมีโอกาสที่ขยายงานมากขึ้นได้เรื่อยนะคะเรื่อยๆแต่ว่าปัญหาในวงงานมีแต่ถ้าคุณแก้ไข คุณไม่ย่อท้อมีความตั้งใจจริงคุณจะแก้ไขปัญหา ต่างๆที่เกี่ยวกับการงานได้สำเร็จนะคะแล้วคุณก็จะได้ผลดีตอบรับมาจากหน้าที่การงานของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความขยัน ไม่ย่อท้อก็จะดีอารมณ์อาจจะเหนื่อยๆหรือว่า อาจจะ เขาเรียกว่าเบื่อๆหน่อยเนี่ยนะคะไม่เป็นไรนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมีความตั้งใจอยู่ในใจของเราว่า อย่างไรก็ตามเราจะไม่ให้เสียงานไม่ให้เสีย สิ่งที่เราทำไว้นะคะ ไม่กระทบต่อ สิ่งที่สำคัญในชีวิตเรา แล้วเราก็จะปลอดภัยนะคะและเราจะแคล้วคลาดจากปัญหาต่างๆถ้าคุณมีความตั้งใจอย่างนั้นนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเดือนมกราคมเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยนะคะโคจรเข้ามาทับลัคนาเลยเป็นช่วงที่คู่ครองคนรักเนี่ยอยู่กับเราให้ความสนใจให้ความเอาใจใส่กับเรามีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันรักกันดีนะคะ มีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันได้สูงอยู่นะคะแต่เมื่อหลังวันที่ 20 มกราคมไปเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ย ก็โคจรเข้าสู่ เรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะช่วงนั้น ดาวศุกร์ก็มาตรฐานดีแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุดาวคู่มิตรก็ยังเป็นจังหวะชีวิตที่ดีเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มองว่าความรักยังไงก็ ยังไปได้ดีไปได้สวยสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ส่วนคนที่มองหาคู่มองหาแฟนหรือตั้งใจจะลงเอยกับใครเนี่ยนะคะ คุณอาจจะพบเจอก็ได้แต่ความรักของคุณอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ก็ค่อยๆดูกันไปศึกษากันไปอย่ารีบร้อนอย่าเพิ่งตกลงปรงใจอย่างเงี้ยก็จะดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะ โดยรวมถ้าดูแล้วเป็นช่วงที่คุณก็ มีความมุ่งมั่นในเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองอยู่ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยก็มีการเหนื่อยล้ามีการเบื่อบ้างนะคะแต่ว่ากำลังใจก็ยังจะดีอยู่นะคะถ้าดูโดยรวมเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการเดินทางได้ด้วยนะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆคิด เวลาจะทำอะไรก็อย่ารีบร้อนตัดสินใจ อย่ารีบร้อนแก้ไขปัญหา ปัญหาจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะให้คุณแก้ คุณก็จะแก้ไขได้นะคะแก้ไขได้ถ้ามีความตั้งใจจริงนะคะมีความมุ่งมั่นจริงแล้วปัญหานั่นแหละนะคะจะก่อให้เกิดผลสำเร็จ กับคุณนะคะแล้วก็ส่งผลให้คุณได้มีเขาเรียกว่ามีผลตอบแทนที่สวยงามนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็อย่าท้อถอยถือว่าปัญหาเนี่ย เป็นสิ่งที่เราจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้เพื่อความสำเร็จในอนาคตนั่นเองนะคะแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ ส่วนเรื่องสิ่งที่ต้องระวังมากก็คือเรื่องคำพูดคำจานะคะการสื่อสารการพูดคุย กับใครก็แล้วแต่คุณต้องระวังนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะพูดตรงพูดแรง แต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะกระทบต่อคนอื่นหรือบางคนเซนซิทีฟในการฟังในสิ่งที่เราพูด รับ ความจริงไม่ได้อย่างนี้ก็มีนะคะหรือไม่ก็ถ้าเกี่ยวพันกับการค้าขาย การติดต่องานอันนี้คุณต้องระวังเลยนะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดผลเสียต่องานเราได้เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรเวลาจะ present งานอะไรก็จะต้องมีข้อมูลให้รอบคอบมีข้อมูลให้เพียบพร้อมนะคะก่อนที่จะนำเสนองาน ก่อนที่จะติดต่องานแล้วก็ต้องปรับอารมณ์ให้อารมณ์ดีๆก่อนนะคะเวลาจะพูดคุยกับใครถ้าไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะเจรจานั้นจะมีปัญหาหรือเปล่าเจรจานั้นจะทำให้ มีอารมณ์โต้กลับกับเราหรือเปล่าก็ ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะคะแล้วคุณก็จะไม่เกิดปัญหา โดยรวมก็ยังถือว่าดวงชะตายังดีอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะจะเห็นได้ว่า ดาวของเราเนี่ยนะคะ ดวงเรียงขึ้นไปเลยนะคะเป็นครึ่งซีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่เข้มแข็งนะคะในช่วงจังหวะนี้อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณมีกำลังใจมีความตั้งใจจริงจะทำอะไรได้สำเร็จได้ดีนะคะเรื่องคู่ครองคนรัก เป็นช่วงที่ดีอยู่ความหงุดหงิดความ เขาเรียกว่าความไม่พอใจอะไรคู่ครองเนี่ยก็มีบ้างนะคะแต่ว่าให้คุณปล่อยผ่านไปบ้างนะคะแล้วคุณก็จะสบายใจนะคะแล้วคุณก็ จะรู้ว่าทุกคนไม่มีความ perfect หรอกนะคะแล้วก็ ตัวคุณเองก็จะจิตใจนิ่งขึ้นสงบมากขึ้นนะคะถ้าคุณไปเก็บทุกอย่างมาคิดเนี่ยคุณก็จะเครียดนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขอะไรที่ไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่ก็ปล่อยผ่านบ้างก็ได้นะคะก็ฝากไว้เป็นคำเตือนนะคะให้กับชาวราศีพิจิกทุกท่านอย่างไรก็ดีก็ถือว่าดวงชะตาอยู่ ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีอยู่ดีนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนมกราคม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขอย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ